คนที่เรียกข้าว่าเสี่ยวซานได้มีแค่สองคน หนึ่งคือเจ้าสำนัก แต่เขาตายไปต่อหน้าข้าแล้ว อีกคนก็คือ ไม่อยากเชื่อเลยว่าลี่ชิวเหรินจะมองคนไม่ผิด ถ้าตอนนั้นเขาไม่ช่วยชีวิตเจ้าไว้ ก็คงตายไปแล้วละสิ เป็นท่านจริงๆด้วย ศิษย์จากสำนักหลี่จง ชิงซาน ขอคารวะท่านเซียนลั่ว
หา ศิษย์จากสำนักหลี่จง สวีฉางเฟิง ขอคารวะท่านเซียนลั่ว
เอาละลุกขึ้นเถอะ เซียนลั่ว ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้ข้าจะได้พบกับท่านอีกครั้ง
แค่ท่านอยู่ด้วย แม้จักรพรรดิฉินจะมีพรรคพวกจากสำนักป่าหลางมาช่วย ก็ไม่ใช่ปัญหา
จริงๆแล้วสำนักป่าหลาง ก็เป็นคนของข้าเหมือนกัน อะไรนะ
สำนักป่าหลางที่เป็นอิสระจากเก้าทวีป ยังยอมรับใช้ท่านงั้นหรอ
ผู้นำของสำนักป่าหลาง หลี่ฉิว จริงๆแล้วก็เป็นอดีตคนสำคัญของสำนักหลี่จง เพราะต้องการตามล่าศิษย์ทรยศที่ทำให้สำนักหลี่จงล่มสลายเมื่อปีก่อน เขาจึงแยกตัวออกไปตั้งสำนักของตัวเอง ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง
ขอถามท่านเซียนลั่ว พอจะมีเบาะแสของศิษย์ทรยศคนนั้นบ้างไหม
ก็คือราชครูแห่งหอหลวงของตำหนักฟางไช่นั่นเอง ราชครู
ว่าแล้วเชียว พลังของเขาดูคุ้นตานัก คงเป็นเคล็ดวิชาลับของสำนักหลี่จงแน่ๆ
ในเมื่อรู้แล้วว่าใครคือคนทรยศ ขอท่านเซียนลั่วโปรดนำพาพวกเรา
ล้างแค้นแทนความแค้นในอดีต
ไม่ต้องห่วง สำนักหลี่จงกับสำนักไทเจ๊กเป็นดังแขนขาเดียวกัน ศัตรูของพวกเจ้าก็คือศัตรูของข้าเช่นกัน การกลับมาครั้งนี้ ข้าจะต้องสังหารจักรพรรดิฉิน และทำลายตวงสวีให้สิ้น ขอบคุณท่านเซียนลั่ว วันนี้ข้าได้ทำให้องค์จักรพรรดิฉินเสียหน้าในงานเลี้ยงวันเกิด เขาจะต้องหาทางแก้แค้นแน่นอน และเราจะใช้โอกาสนี้ตัดกำลังของเขาทิ้ง
ท่านหมายความว่ายังไง
ถึงเวลาแล้วพวกเจ้าก็จะรู้เอง
ไอ้บ้าชูยี่ กล้าดียังไงมาล้อเลียนข้าต่อหน้าทานกำนัน ช่างน่ารังเกียจจริงๆ ชายผู้นั้นสามารถหยิบสมุนไพรหยวนหยางออกมาได้ง่ายๆ คงไม่ใช่ผู้ฝึกตนธรรมดา ถ้าลงมือโดยไม่รอบคอบ อาจล่วงเกินผู้หนุนหลังของเขาได้
เช่นนั้น ท่านราชครูเห็นว่าควรจัดการยังไง
ว่ากันว่าสมุนไพรหยวนหยางเติบโตได้เฉพาะในอาณาเขตอำนาจของสำนักไทเก๊กในปีนั้น อาจอ้างชื่ออาจารย์อี้แห่งไทเก๊กเพื่อจับตัวเขาไว้ก่อนก็ได้ จากนั้นก็บีบคั้นสอบสวนให้หนัก บังคับให้เขาเผยแหล่งที่มาของสมุนไพรหยวนหยาง เมื่อได้ข่าวที่ท่านต้องการแล้ว ก็ค่อยกำจัดเขาอย่างลับๆ ดี ข้าจะให้ทหาร 5,000 คน เจ้าจงนำทัพไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเอง รับบัญชา
เซียนลั่ว ข้าได้ทำตามคำสั่งของท่านแล้ว เหล่าศิษย์ในสำนักได้ถูกสั่งให้อพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราวทั้งหมด ดีมาก แบบนี้ถึงจะเกิดศึกใหญ่ขึ้น ก็จะไม่กระทบกับผู้บริสุทธิ์ ไปกันเถอะ ไปปลุกเจ้าเต่าดำ
ผู้เฒ่าเต่าดำ ผู้เฒ่าเต่าดำ ออกไป ข้าจะนอน ไม่มีเวลามาสนใจเจ้า
เจ้าเต่าน้อย เจ้าท่าทางจะหยิ่งไม่เบาเลยนะ ไม่แม้แต่จะลืมตาดูข้าเลยหรอ
ท่านเซียน ท่านมาที่นี่ด้วยหรอ
ขอถามเจ้าหน่อย เจ้ามุดหัวอยู่ในถ้ำนี้มา100 ปี ไม่อยากออกไปเดินเล่นหน่อยหรอ
อยากสิ แม้แต่ในฝันข้าก็ยังอยาก แต่เพราะข้าเคยเปิดเผยความลับ จึงถูกสวรรค์ลงโทษ ต้องถูกกักขังอยู่ที่นี่
ง่ายมาก ถ้าเจ้าหาคนที่สามารถก้าวข้ามกฎแห่งสวรรค์ได้ แล้วทำสัญญากับเขา เจ้าก็จะสามารถทำลายคำสาปนี้ได้
คนที่ก้าวข้ามกฎแห่งสวรรค์ได้ ตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน ก็มีแค่คนนั้น เดี๋ยวนะ ท่านหมายความว่าท่านยินดีทำสัญญากับข้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
ยอดเยี่ยม ขอบคุณท่านเซียน
ด้วยร่างของเจ้า อัญเชิญชื่อเสียงของข้า ทำพันธสัญญา
สุดยอด ข้าได้เป็นอิสระเสียที ไม่ได้ปรากฏตัวในร่างนี้มานาน รู้สึกไม่ค่อยชินเลย
ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม ปรมาจารย์เต่าดำเป็นเด็กหรอ นี่คือข้อได้เปรียบของเผ่าเต่าเทพ แม้อายุเป็นพันปี ก็ยังมีร่างเด็กอยู่ดี หือ ข้ารับรู้ได้ว่ามีกองกำลังขนาดใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาทางสำนัก ยังได้กลิ่นของสัตว์อสูรหลากหลายสายพันธุ์อีกด้วย น่าจะเป็นจักรพรรดิฉินส่งคนมาจัดการข้าแล้ว ลุยกันเถอะ พวกเราจะได้ไปเจอหน้าพวกนั้นสักที วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ